เบิ่งแหน่หมูน้อยซุมนี้ กินอิ่มไสนอนหั้น จะแม่นสำบายคัก ให้อาหารกินแล้ว กินอิ่มก็นอนกับหม่องเลย สำบายคักเนาะสู เบิ่งแหน่พี้ เขาดังไฟจี่หมูอยู่พี้ บ่ย้านบ่สู นอนเสย ออดๆ เอ้ย กินอิ่มแล้วนอนเสย ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ฉันจะนอน ฉันง่วง อิ่มแล้ว แต่ว่าการนอนเด้อ เบิ่งแหน่พู้น หูตั้งอยู่ หูตั้งระวังภัย เลือดป่าแฮงหลาย เลือดสายป่ามันแฮง เวลานอนนี่หูต้องตั้งถ้าฟังเสียง หลับแต่หลับไม่สนิท ลูกหมูป่าผสมเหมยซาน บ่ได้สนใจหยัง รู้ว่าอยู่นี่มันปลอดภัย หมาก็บ่ทำร้าย คนก็บ่ทำร้าย กินอิ่มตรงไหนนอนตรงนั้น ไม่ห่วงแม่เลย อายุจะได้เดือนครึ่งแล้วจ้ะ อายุจะได้ 1 เดือนครึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้เอาเข้าคอกเลย ได้ยินเสียงแม่เอิ้นแล้วบาดนี้ อึดอัด อึดอัดกันแล้ว เสียงแม่เอิ้นกลับคอกแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว แม่เอิ้นแล้วเร็ว แม่เอิ้นกินนมแล้วเว้ย แม่เอิ้นกินนมแล้วพู้น บ่เมือบ่ หือ บ่เมือคอกหาแม่บ่ แม่เอิ้นแล้ว ไปลุกมานอนคอกไป หาแม่ไว แม่เอิ้นกินนมแล้วพู้น มานอนหยังอยู่กะล่างเฮือนนี่ฮะ กินอิ่มไสนอนหั้นเด้สูนี่ แหม อีป่าน้อย ป่าน้อยลายแตงไทย ป่าน้อยลายแตงไทย อิ่มตรงไหนนอนตรงนั้น อิ่มตรงไหนนอนตรงนั้น ไอ้ออดออดน้อยไป ตกใจ ตื่นกล้อง ตื่นกล้อง ไปเมือ เมือ พากันเมือไป ไปสูไป เมือหาแม่เด้อ ไป ไปเมือ เมือเร็วๆ เลย ฝนสิมาแล้วเร็ว เมือคอกหาแม่ไป ไป ไป ฝนสิตกแล้ว ฝนจะตกแล้ว ไป ไปเร็ว ไป พานี่บัวไปไว้ บัว บัว นี่อย่าเฮ็ดหมูน้อย ลุกขึ้นบัว จะรุมไอ้บัวแล้ว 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 ไปเมือ เมือคอกหาแม่เร็วๆ ไปเร็วๆ เลย สิมานอนหยังนำอีบัวบาด อ้าว นอนนำอีบัวแล้ว เห็นอีบัวนอนอยู่นี่ มานอนเบียดอีบัวแล้ว บอกให้เมือคอกก็บ่เมือ ฝนก็สิตกเพราะฝน เห็นอีบัวนอนอยู่นี่ หมานอนอยู่นี่ก็มานอนนำเขา กล้องก็ชัดๆ เบลอๆ ไปเมือเลย เมือเลย กลับบ้าน กลับบ้าน กลับคอกหาแม่เร็วๆ ไป พู้นหมู่เขาเมือแล้ว อ้าว แดดออกอีกแล้ว เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่นี่ล่ะ ท้องฟ้าก็ดี ไป พู้นเมือคอกหาแม่แล้วบัดนี้